สวัสดีครับ ผมชื่อไอซ์แมนครับผม ปกติทำงานฟรีแลนซ์ครับผมทำงานเบื้องหลัง แล้วก็รับพวกงาน เอ็ม ซี ดี เจ ด้วยครับผม ส่วนใหญ่จะปาร์ตี้หนักมาก แล้วก็ทำงานดึกไม่ค่อยมีเวลาดูแลผิวหน้า ความกังวลของผมก็จะเป็นผิวหน้าหมองคล้ำ รอยสิว รอยฝ้ากระทีนี้ก็เลยมาติดต่อที่ Everyday Clinic ครับผม มาทำคอร์สหน้าใส เดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นไงเราไปดูกันเลยดีกว่า ไปครับไป
You're gonna lose me. Finally, I've taken enough. 'Cause you're all delusion, plain confusion. Days are gonna get rough, but that's your karma, your karma. Time for you to.
ก็ตอนนี้ก็ทำหน้าเสร็จแล้วนะครับผมเขาก็อธิบายว่าหลังจากฉีดเสร็จผลมันจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับใบหน้าของแต่ละคนครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะรักษาผิวหน้านะครับ รักษารอยสิว รอยหลุมสิว หรือว่าทำให้หน้าเต่งตึงขึ้นนะครับ สามารถที่จะเข้ามาติดต่อได้ที่ Everyday Clinic นะครับผม
Along the line, you let me fall from grace into a black cell.